ผมจะไลฟ์สดไปด้วยเลยนะฮะ ตอนนี้เราลงจอด ที่ ที่จอดของเรานะครับฝั่งนู้น นะครับ ตอนนี้เรามา ดู ภาคพื้นนะครับสแรอทิตยานะฮะ เนี่ยตอนนี้บรรยากาศสดๆเลยนะครับ เวลาประมาณสี่โมงสิบห้านะครับมาจากห้วยเสนงนะครับสิบห้านาทีสวัสดีครับ <laughs> วันนี้บินมาเที่ยวเลยครับ <laughs> อ่าตรงนี้จะเป็น ทางเข้าสแรอทิตยานะครับ บรรยากาศสดๆเลยนะครับ คนอื่นเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเนาะ ก็เที่ยวแบบแปลกๆนี่ครับ เมื่อกี้ยังอยู่บนท้องฟ้าอยู่เลยนะ เมื่อกี้ยังอยู่บนฟ้าอ่า นี่ครับมาแล้วครับ สแรอทิตยานะครับ นี่ครับทางเข้า บรรยากาศด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ บรรยากาศสดๆเลย ก็ จะเป็น ที่นาของ ของ ราชวงศ์นะครับ ชื่อสแรอทิตยานะครับ ในนี้ก็จะมีการปรับแต่งพื้นที่นะครับการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นแปลงผัก นะครับเพื่อให้เป็นต้นแบบให้แก่เกษตรกรในละแวกนี้นะฮะมาดูงานมาชมนะครับแล้วก็เอาไป สืบทอดหรือเอาไป ปฏิบัตินั่นเองนะฮะหรือเอาไปเพาะปลูกอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ นี่เลยครับลงมาแล้ว เดี๋ยวสักหน่อยสักประมาณสิบนาทีเราก็จะบินขึ้นกลับไปที่อ่าง อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงคืนนะครับ บรรยากาศสดๆเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูกัน นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะครับ ตรงนี้ก็จะปลูก ทานตะวันนะครับ ต้นทานตะวัน เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันทานตะวันมันโตแล้วมันจะสวยแค่ไหนนะ โอเคให้ชมประมาณนี้พอนะครับ นี่ อ่างเก็บน้ำ อ่างอ่างเก็บน้ำอำปึนนะครับ ไปเราชมแค่นี้พอ เดี๋ยวเราไป บินกลับดีกว่านะฮะ บิน บินท่องเที่ยวดีกว่า ตื่นเต้นดีนะ อ่าทุกคนตื่นเต้น มัน ยังไงอ่ะ มันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะ <laughs> บินลงแล้วก็เดินเที่ยวสักหน่อย เดินเที่ยวแค่นี้พอ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ บนท้องฟ้า เดี๋ยวรอชมคลิปใน อ่าอย่าลืมนะครับ ฝาก กด อ่า subscribe นะครับ ในช่อง YouTube นะครับ Bantanon Paramotor นะครับ อาจจะมีคลิปดีๆ คลิปแปลกๆ หรือ คลิปตามสไตล์ผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ ไปเตรียมการ take off ขึ้นนะฮะ อ่า ผมอยู่ที่สแรอทิตยานะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ สแรอทิตยาอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ อยู่ที่ อ่าใช่ อยู่อำเภอเมืองถูกละ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ นั่นนะครับ ที่จอดผม นู่น จอดพารามอเตอร์ไว้ เดี๋ยวปิดกล้องนี้ก่อน โอเคครับ แค่นี้เดี๋ยวเรา ไป take off กันดีกว่านะฮะ